โรงแรม Holiday Inn แต่งไฟรับต้อนรับตรุษจีนสวยงามมากเลย นี่ สวยงามมากเลย เดินผ่านสักหน่อย เดินผ่านสักนิดนึง
Mom, look at that.
Yeah, that's cute, eh?
Yeah, you have to go in there and see what in all the sides when you see.
Yeah. Yeah, that's like castle, right?
You like that? Wow.
โรงแรมนี้ดีนะ
You wanna
เป็นแบรนด์เนมนะโรงแรมแบรนด์เนมสวย สะอาด ระดับ
Mom,
4 ดาว 5 ดาว 5 ดาวได้นะ Holiday Inn เนี่ย5 ดาวได้นะ
Beautiful.
สวยจังเลยอ่ะลูก อุ้ยสวยมากเลย อันนี้ Holiday Inn Express นะ ห้องเขาจะได้มาตรฐานแน่นอนโรงแรมแบบนี้นะ ชัวร์ Yeah, don't touch, don't touch them, no, no.
Why, Mommy?
สวยมากเลย แต่งไฟสวย สีสันเป็นสีสันของป่าตอง
Why, Mom?
ลูกจะลงลูกคนเดียวไปเร็วเร็วยังไม่ได้ซื้อส้มตำเลย เดี๋ยวไปซื้อส้มตำก่อน ไฟสวยมากเลย Don't touch, don't touch. โอ้เด็กเด็กโซนเด็กโซน เข้าไปไม่ได้นะ no นะ no entrance นะ no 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 สวยมากเลย มีพนักงานอยู่ตรงนั้น ไม่เห็น อยากพักโรงแรมนี้จังเลย ราคาก็น่าจะ ตอนนั้นเราดูเมื่ออาทิตย์เดือนที่แล้วอ่ะอาทิตย์ที่แล้วอ่ะอาทิตย์ก่อนนู้นนะที่ยังอยู่อ่ะไม่แพงนะ700-800ก็อยู่ได้แล้วนะ Holiday Inn ตอนเนี้ยนะโอ้ยอย่า don't touch, don't touch, no. ราคาก็คงประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดไง ห้องดีดูก็รู้ ได้มาตรฐานขนาดมืดๆยังรู้เลย แค่เดินผ่านนี่ก็รู้แล้ว เพราะว่านะ แบรนด์เนมด้วยโรงแรมนี้ Holiday Inn นะ สวยมาก ห้องดีแน่นอนสะอาดใหม่ เอี่ยมอ่อง แต่เราอยู่นานไง เราอยู่นานเราก็ต้องประหยัดหน่อย แต่ถ้าคนมาเที่ยวนะ แนะนำเลย Holiday Inn เนี่ย ห้องดีดีอยู่แล้ว ดีแน่นอน ชัวร์ อันนี้ Express นะเขามีอีก Holiday Inn หนึ่งนะ อันนั้นเป็น Holiday Inn Villa มั้ง จะเป็นห้อง จะเป็นแบบคล้ายๆอ่ะ เรียกอะไรอ่ะ คล้ายๆบังกะโลอ่ะ วิลล่าเขาเรียกวิลล่า เออ อันนี้จะเป็นชั้นๆแบบนี้แต่เราชอบอันนี้มากกว่า มันจะมีวิวสูงๆไง นะ สวยดี ไปละ เดี๋ยวไปซื้อส้มตำก่อน <laughs> สวยจังเลย